สวัสดีครับ จากร้าน FixCamera กล้อง Olympus สามสิบห้า อี ดี ตัวนี้ออกมาในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เป็นช่วงที่กำลังจะเข้าสู่ เอ เอฟ เรียกว่าฝุ่นตลบมากในช่วงนั้นนะครับ ช่วงชิงการค้าการตลาดกันน่าดูเลย รุ่นก่อนหน้าของเขาเนี่ยเป็นรุ่น สามสิบห้า อี ซี อี ซี นี่ออกมาปี หนึ่งเก้าหกเก้า แล้วก็มาออก อี ซี ทู ประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดสาม เจ็ด อะไรประมาณนี้นะครับ วงการอิเล็กทรอนิกส์ของญี่ปุ่นเริ่มจะทันสมัยแล้ว มีระบบวงจร มีชิ้นส่วน มี part ที่ดีขึ้นนะครับ พอมา สามสิบห้า อี ดี เนี่ย เปลี่ยนรูปแบบไปพอสมควร อ่ะ จากเดิมนะครับ สามสิบห้า อี ซี หรือ อี ซี ทู เนี่ย จะเป็นอย่างนี้ รูปร่างพอๆกันฮะ ทรงเดียวกันเลย เป็น point and shoot เหมือนกัน แต่ อี ซี กับ อี ซี ทู เนี่ยเขาใช้ thumb wheel thumb wheel ในการขึ้นฟิล์ม ซึ่ง action มันจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับ มันจะไม่เหมือนกับการใช้ Advanced Lever หรือการขึ้นฟิล์มแบบนี้ จุดเด่นของ Olympus เขาก็คือไม่ว่าจะขึ้นฟิล์มด้วยวิธีไหน ความเบาของการขึ้นฟิล์มก็จะเบา อันนี้ที่เราวันนี้เรามาดู อี ดี ก็ดู อี ดี ก่อนแล้วกันนะ อี ดี เนี่ย วงจรทันสมัยขึ้น เซลล์วัดแสงยังเป็น ซี ดี เอส เหมือนเดิมตามเทคโนโลยียุคนั้นทำได้ แต่ว่าก็ฉับไวดี ไวแสงมากขึ้น ใช้เลนส์ Zuiko Olympus นี่แหละ สามสิบแปด มม เอฟ สองจุดแปด ก็กว้างขึ้นกว่าตัว อี ซี ขึ้นมาหน่อย ของ อี ซี ก็ สี่สิบ มม เอ เอส เอ ตัวนี้ปรับได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า นะ โดยการหมุนที่ ไดอัล หน้าเลนส์ตัวนี้เลย ยี่สิบห้า จนถึงสูงสุดที่ แปดร้อย แล้วก็บอกทั้ง ดี ไอ เอ็น ตัวสีส้ม บอกทั้ง เอ เอส เอ ตัวสีขาว อ่า ตอนนี้ผมจะตั้งไว้ที่ ร้อย ตามมาตรฐานก่อน ทางด้านฝั่งนี้ก็เป็น ซี ดี เอส หรือ Cadmium Sulfide เซลล์วัดแสงที่เรืองอำนาจที่สุดในยุคนั้นแล้ว ไวขึ้นนะ ไวขึ้นกว่า ซี ดี เอส ในยุคก่อนๆหน้านี้แล้ว จุดที่แตกต่างจาก อี ซี ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ดีมากๆก็คือตัวนี้มี rangefinder ช่องมองจะมีจุดสีเหลืองๆตรงกลางนะเห็นไหมครับ ดูในช่องมองจะเห็นว่ามีจุดเหลืองๆ ซึ่งภาพจะทับซ้อน ระยะโฟกัสใกล้สุดที่เขาทำได้ก็คือ เก้าสิบเอ็ด เซนจนถึง infinity เลย ตั้ง guide number ที่แฟลชที่จะใช้ได้ตั้งแต่ สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะครับ ไม่เกินนี้ เพราะว่าคนที่ใช้กล้อง point and shoot มักจะใช้แฟลชไม่ใหญ่ ดู guide number ของเราว่า กล้องเราเอ้ยแฟลชเราใช้ guide number เท่าไหร่เราก็ตั้งตามนั้นเลยนะครับ พอเสียบแฟลชเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไปปรับ speed รุ่นนี้ฉลาดฮะไม่ต้องปรับไม่ต้องปรับโหมดปรับอะไรเลยพอเสียบแฟลชเข้าไปเนี่ยกลไก กลไกตรงนี้นะครับกลไกที่ใต้ hot shoe เนี่ย เขาจะไปตัด ตัดการทำงานของชัตเตอร์ให้เหลือประมาณหนึ่งส่วนสี่สิบวินาทีโดยอัตโนมัติเลย เดี๋ยวลองเปิดฝาหลังให้ดูนะครับเนี่ยไม่ว่าแสงจะมากจะน้อย speed จะอยู่ประมาณหนึ่งส่วนสี่สิบวินาทีตลอดแต่ถ้าเราเอาแฟลชออกเมื่อไหร่เขาจะตัดเข้าสู่โหมดที่ไม่ได้ใช้แฟลชสมมติว่าถ้าแสงน้อย ผมเอามือปิด หน้าเลนส์ไว้แสงน้อย เปิดนานเลยไหมครับตามสเปคเขาก็คือสี่วินาทีเลยเปิดได้นานถึงสี่วินาทีแต่ต้องใช้สายลั่นชัตเตอร์เพราะว่าต้องกดค้างไว้เนี่ยประมาณนี้ ตรงนี้จะมีไฟเช็คแบตเตอรี่ก่อนพอเราแตะลงไปเนี่ยไฟสีส้มๆสีสีอัมพันนะสี amber จะติดนิดนึงก่อน แล้วถ้า low light หรือแสงน้อยมันก็ยังติดค้างอยู่แต่ถ้าแสงมากเขาก็จะไม่ติดเลยจังหวะแรกที่กดไปเนี่ย จะเป็นการเช็คแบตเตอรี่ทุกครั้งที่ถ่ายใช้แท่ง แท่งพลาสติกนะใสๆเป็นคริสตัลดึงแสงจากหลอดตรงนี้มาติดทางด้านหน้านี้ด้วยไม่ได้ใช้เป็นสองหลอดนะครับแต่ใช้เป็นแท่งแก้วแท่งพลาสติกนำแสง ดึงมาติดด้านหน้าด้วย มี self timer ด้วยประมาณ สิบวินาทีหน่วงเวลาไว้ ลั่นไปแล้วนะครับ แบตเตอรี่ตอนแรกๆเนี่ยเขาใช้เป็นอะไรอะ พี เอ็กซ์ หกสี่ศูนย์นะฮะสองก้อน เป็นก้อนใหญ่อย่างเงี้ยก้อนหนาแต่เป็น mercury เป็นประหลอด แต่ว่าตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับแบตเตอรี่ประหลอดก็คือใช้แรงดันไฟเนี่ยสามโวลต์ก็เอา แอล อาร์ สี่สิบสี่ มาต่ออนุกรมกันสองก้อนอย่างนี้ก็ได้ นี่สองก้อนนะครับสามโวลต์ลองวัดให้ดูเห็นเห็นเลยว่าสามโวลต์จริงๆ สองจุดเก้าแปด นะเพราะแบตเตอรี่นี่ใช้มา บ้างแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ตามขั้วเขาก็จะมีขั้วตรงตรงนี้อันนี้ลบลงอันนี้บวกลงฝั่งไหนก็ได้ใส่ฝั่งที่เอาขั้วลบลงไปอย่างนี้ก่อนแล้วกัน อีกด้านหนึ่งก็ใช้เป็นอลูมิเนียมฟอยล์ธรรมดาอย่างเงี้ยครับ อะไรก็ได้เป็นตัวนำหรือเป็น หัวน็อตเป็นอะไรก็ได้นะครับที่มันนำไฟฟ้าได้ดีแต่อลูมิเนียมอลูมิเนียมเนี่ยมันดีตรงที่มันเบา แล้วมันก็หาง่ายมีเยอะแยะนะครับอลูมิเนียมฟอยล์ที่เขาห่อขนมห่ออะไรมา ปิดเข้าไป โอเคมันก็ ลองกดเช็คแบตเตอรี่เช็คแบตเตอรี่ดูทำงานได้เรียบร้อยดีนะครับอ่า ทำงานและตั้ง เอ เอส เอ ให้ตรงแค่นั้นก็ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้จะใช้ง่ายขึ้นกว่า อี ซี อีก อี ซี ยังใช้ยากกว่าเลยนะครับ อี ซี เนี่ยต้อง กะระยะด้วยระบบโซนโฟกัส แต่ว่าอันนี้ ไม่ต้องเลยใช้ rangefinder ชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวดู rangefinder ในช่องมองนิดหนึ่งนะครับว่าเขาเป็นประมาณไหนเนี่ยฮะช่องมองจะ เห็นเป็นประมาณนี้นะครับ Olympus สามสิบห้า อี ดี มีกรอบ มีกรอบแล้วก็มี rangefinder อยู่ตรงกลาง การใส่ film นะครับก็เหมือนกันกับรุ่นอื่นๆ ก็คือเปิดฝาหลังตรงนี้ เวลาใส่ film ไม่ต้องไม่ต้องดึงตัว knob กอ film นี้ขึ้นไป เพราะว่าเขาใช้ ระบบล่องบากตรงนี้มา ให้เราใส่ film ได้เลย ก็ลดขั้นตอนไปได้อีกหน่อย ใส่ film ก็ ดึงหัว film มาแบบนี้ มีร่อง รอบๆเลยนะ ร่องใส่ หัว film เนี่ยมีรอบเลยไม่ต้องไปหมุนหาให้เสียเวลาเลย คานขึ้น film นี่เบามากของ Olympus นี่เขาเป็นเอกลักษณ์เลยว่าคานขึ้น film เขาเบา พอใส่เข้าไปแล้วเราก็ ปิดฝา ปิดฝาแล้วเริ่มขึ้น film ก็สังเกตตรงตรงนี้ว่าเขาจะหมุนหมุนไปแบบนี้ กดไปจังหวะแรกจะเป็นการเช็คแบตเตอรี่แล้วก็ถ่ายแสงน้อยไฟเหลืองก็จะติดอยู่ตลอด แต่ถ้าแสงมากพอ ผมเปิดไฟฉายสาดเข้าไปข้างหน้าเลนส์เลย แต่ไปทีแรกจะเหลืองพอ กดไป ไฟเหลืองก็จะดับไปแล้วตัวเลขนับ film ก็จะนับบวก ขึ้นไปเรื่อยๆหนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ไปจนถึง สามสิบหกแล้วนะครับอันนี้กดไม่ลงเพราะแสงมันน้อยมันจะบังคับให้เรากดชัตเตอร์ช้าๆถ้าเรากดชัตเตอร์เร็วไปเนี่ยมันจะกดบางทีจะกดไม่ลงครับถ้าแสงน้อย หมดแล้วก็กรอ film กลับตัวนี้กด Rewind Button Release ตัวนี้นะครับกดลงไป ไม่ต้องกดค้างนะครับมันจะมีกลไกล็อกของมันไว้ในตัวเลย แล้วก็มา กรอ film กลับ เบาเหมือนกันกรอ film กลับก็เบา ต้องสังเกตดีๆว่าหัว film หลุดจาก ตรงล้อเก็บ film หรือยังหลุดแล้วอันนี้ แต่ของท่านเอาไปล้างเลยท่านก็ไม่ต้องสนใจนะครับหมุนให้มันเข้ากลักไปเลย ตรงสกรูตัวนี้เขามีไว้สำหรับเปิดมาเป็นช่อง service ข้างในจะมีตัวปรับ rangefinder นิดหน่อยนะปรับนิดหน่อยได้แต่ปรับเยอะๆไม่ได้ถ้ามันเคลื่อนเยอะๆก็ต้องต้องถอด top cover ข้างบนมาซ่อมกันเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่านี้ก็เผื่อว่า เวลามัน เคลื่อนนิดหน่อยเราปรับตรงนี้ได้ ใช้ชัตเตอร์ของ Seiko อี เอส เอฟ นะครับ Electronic Shutter ข้อสังเกตนิดนึงก็คือช่วงโฟกัสเนี่ยเขาค่อนข้างจะสั้น เวลาโฟกัสจะวืดง่ายหน่อยต้องใช้สายตาใช้ความระมัดระวังนิดนึง อย่างอื่นก็ไม่ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ ระบบการเช็คแบตเตอรี่อะไรก็แม่นขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะ สมัยก่อนระบบเช็คแบตเตอรี่ในกล้องเนี่ยไม่ค่อยแม่นเลย เชื่อถือไม่ได้เลย ตัวนี้โอเคแล้วนะฮะ วงจรดีใช้ได้ ก็ลองหาไว้ใช้กันดูนะครับ สำหรับคนที่สนใจกล้องง่ายๆ สไตล์ Point and Shoot Olympus สามสิบห้า อี ดี กล้องดีเลนส์ดีครับ ขอบคุณที่รับชม รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จากร้าน FixCamera สวัสดีครับ